ครับหลังแหลกนะโอ้ยครับล่ะพี่น้อง ครับหลังเดียวครับ มึงในหลังแหลกนี่ อุ้ยครับ ครับกล่าวสวัสดีตอนค่ำครับพี่น้อง บ่าวโตอีสานบ้านเฮามารายงานโตคือเก่าครับ หลังจากหายหน้าหายตาไปบ่ได้ลงคลิปดนแล้วครับสี่ห้ามื้อครับ เลิกจากงานแล้วมา เก็บอันนี้พี่น้องเก็บหัวมันซอยใหญ่เพิ่นว่าตี ไปหาใส่กุ้งครับวันนี้ครับครับพี่อ้อครับถามือกล้องอยู่ โอ้ย ไอ้ละแม่นนี่เพิ่นโพูดครับ เพิ่นอยากออกมาครับนี่มาถามือกล้องครับมาเก็บ ครับหลายคนครับครับผมนั่งอีกเอมมี่เพิ่นก็กำลังสี เนี่ยบ้านครับพี่น้อง
ปีเด้อค่ะอยู่ปีเด้อ
ครับผม จากมือจากภาพเป็นหางมเบิงปลาอีกครับ ป้าก็บ่ค่อยได้ลงคลิปครับ เพราะว่าค่าเห็นงานครับพี่น้อง มาบาง4 โมงก็เลยมาเก็บ
ยังดื่มอยู่ปีเด้อ
มันซอย ใหญ่แล้ว ครับ แล้วก็สีเป้ คุณครับเป้เสียงพี่อ้อครับพี่น้อง เป้หา เอาแนวใส่กุ้งครับ เอาเงียใส่กะ
บ่มี
ที่ลงไปน้องเก่าครับน้องไหนไหล ตอน เดี๋ยวก่อนครับครับ เอ็ดเงียแล้วเหรอครับพี่น้อง เงียคือเก่าเหรอครับอาหารปลาดุก กับห้ำ ครับโอก้อยเสนามครับพ่อได้ปั่น ครับพี่น้องว้ายครับ ครับทีบหลังคือเก่าครับพี่น้อง เขาจะเป่าทีมเป่าปลากันเด้อครับ บ่าวก็ยังค่าอยากเห็นงานอยู่ครับ ตอนนี้ก็ครับคลิปก็บ่ได้ลง ดูไปเลยครับ สี่หามือ3-4 มือลงเทียหนึ่งครับเที่ยวก้อนก็ถือว่าได้หลายอยู่ครับพี่น้อง ได้บักหลายเลยครับ เปลี่ยนเงียไกล ครับกินสองขาบคนเดียวก่อนโอ้ยครับกุ้งแตกสวดสวดครับพี่น้อง ครับ เที่ยวนี้ก็ หน้าสียังหลายครับหน้ามันก็เริ่มขอนลงหลายเติบ เอาก็สีเลิกงานได้ก็ออกมาคำ <laughs> ครับมาแล้วก็พอดี มาเก็บหัวมันซอย ใหญ่มันครับ ครับจังมือมาที่มาตอนไม่กี่ท่อนครับเพราะว่าอากาศเริ่ม มื้อนี้ก็ เมื่อใด ไปบ่ ไปกลับไป ครับพี่ออส่วนไปไต่เขียนเนี่ยครับมื้อแรง ไม่เทียเบาพี่ฮัทไต่เบิ่งเขียนหน่อยนำบ่จัก ครับเรียบร้อย นี่ครับ
ข้าวแรง
แม่ก็หิวข้าวครับพี่น้องมาแต่เฮ็ดมัน
แล้วกินข้าวบ่แซ่บแล้วบ่มีกูเอิ้นมาก็บ่มาก็ตาม
ครับ นายบ่าวก็สิกินข้าวน้ำจะค่ำครับหิวคือกันมาเตียนงาน
มาจะมากินน้ำกันตำมะฮงกับปิ้งไก่
ครับคุณละพี่น้องละ โอ้ครับทั้งปิ้งไก่ทั้งตำหุง
ปิ้งไก่ตำมะฮงเมืองปิ้งไก่ขาใหญ่ๆ
ครับกินข้าวแล้วจะถีไปกับพี่อ้อครับพี่น้องใส่ ยาข้าวครับ
มาเด้อมากินข้าวเด้อ
ครับพี่น้องไป ได้ครับ ไปครับพี่น้องโอ้ยไอพี่อ้อครับครับ เว้นก็ <laughs> พี่โต๊ะกินละ ครับไปน้องเจ้าครับพี่น้องน้องที่ใดได้หลายหมื่นเลย ครับแม่กระถ่ายอยู่เถียง ครับบัดเมื่อจักที เอาจักรยานครับ ใส่ซาเล้งเพราะเมื่อเช้าเพิ่น ขับรถครับขับรถมาขับรถจักรยานมา พอดีบ่าวกับพอดีมาใส่กุ้งน้ำ
บ่าวแล้วปั่นจักรยานออกมา
ต่างมาหาแม่นะครับ คุณคาราหุ่น มองเน้นมั่นครับพี่น้อง ครับอากาศมันนี่ก็บ่หนาวครับฮ้อนฮ้อนครับ
เด็กก็ขับไป
ค่อยนั่นเนาะ
รถต้นหน้าแบบรถเบนซ์ยักษ์คน
โอ้ ครับมือนั้นถือว่าหมานอยู่ครับใส่กุ้งหู เอาถือว่าได้หลาย นี่บ้าวกับบาใส่มาได้โดนเติบแล้วครับ
หลายมือแล้ว
ห่วยมันเป็นอาทิตย์กว่าแล้วบ่
เยอะเกิน แต่เขากินกุ้งทอดกุ้งคุณเนาะเดี๋ยวนึงแล้วเขาใส่ใหม่
ครับ จะเปล่าลืมกันเด้อครับพี่น้อง จากคนละโน
ว้ายหลุม ก็หลุมใหญ่แท้
ครับหลุม คุณพี่น้องนะตั้ง
ผู้ใดโทรมาบุ
ที่เจ้าบอก
เออห้องแย่ ไม่เอ็ดนะ
เจ้ากันดีนะ
รถน้องเนาะ
ไปลุยกันพี่น้อง
ย่างไปก็คือหกเถอะเนาะ
ครับมาหนองเก่าครับ มาเบิ่งว่าที่มันหมดเที่ยวนี่ หนองหลายๆ อากาศก็นิ่งบ่นิ่งครับ เหตุการณ์ก็ฮ้อนฮ้อนมานี่
คือสิเอ็นฝนตกนี่เนาะ
ย่านอยู่ข่าวเพิ่นคือว่ามีฝนอยู่
มีฝนหน่อยวันที่11เลย ไปสมผลเพิ่นเมื่อนั้นสะบั้นระสันเมื่อวานก่อนไปเขาสมผล
น้ำบกหลายสุด
โอ้น้ำบก ดังก็บ่มีแล้วล่ะ
ดังผู้ใด
ดังพวกเพิ่นนี่แหล้วบ่แม่นน้ำบักแดงบ่ บ่แม่นดังบ้านเฮาดังเพิ่นมา นี่บ่กระปู
ครับน้ำกระบกบางอย่างครับพี่น้อง
มันแม่เพิ่นละน้ำบกเบิดละพี่น้อง
กุ้งแห้งสีรวมกันเลย นี่เป็นตะมี
ห้อยดังห่างเลยค่ะนี่
โอ้ ว่ากบเป็นตะมี
นี่แล้ว เป็นตามีค่ะ
ไม่มีครับ
เนาะ
นี่
มันยังซุ่มพร้อมเด้เนาะ ซุ่มบ่
ตุ้มมาเลย
นี่คือเป็นตามีกบไงเนี่ย
เดี๋ยวมือหนาจะมาหาแบบ น้ำบกบางอย่างครับพี่น้อง
น้ำบกลง
โอ้ยมันผู้โลกก็จากมืออื่น โอ้ย
อุ้ยน้ำบกหลายจ้ะ หลายบักต่อหลายกว่ามือนั่นบักหลายเนาะมือนั่นเฮายังยืนอยู่หม่องผีแม่นบ่
บกหลายเลย ที่ว่าหมันอยู่เหมือน มากัน ไปพอดีกินทำพอดีกินเต้า ใส่ไปเลย
สิกดลงแล้วเนาะ
4 5 หน้าประตู
จับเบิ่งนั่น
ว้าพอดี น้ำแห้ง
น้ำแห้งลงไหล
แห้งบางอย่างค่ะครับพี่น้องน้ำ น้องนี่ล่ะสุดก่อนหนู อับแตกสวดสวด เป็นตามซ่อน แต่ว่า เดี๋ยวนี้จะเป็นยังไงครับ เดี๋ยวจึง มาหลุนกันมืออื่นว่าสิเป็นยังไง สิผาดบ่บ่น่าสิผาดกับบูส่ง เมียเขาก็เฮ็ดแบบง่ายๆนี่ครับ ปลาหยันบ่มีบ่ได้อยู่ป่าบ่
มันคือบ่โดดเนาะมื้อนี้เนาะ
นะ
ไปซิวมื้อนี้คือบ่โดด
ปลาซิวก็สิบ่ปานใดดอก
ว่างมื้อแน่ล่ะ
เหมือนโอ้ยครับก้อยกินสองขาบ ครับสดกินโอ้ยบ่มีเบียร์ครับพี่น้อง ปลาอย่างกระจิตปลากระโดด ปวดเอาที่ดี เอาเบิ่งน้อง ตัวนี้บอกว่าปานใดปีมือนะ
บ่ตัวข้างหลัง ตัวสีว่าบ่หมานน่ะ แม่นบ่มันมีหลังหนึ่งเนี่ยเนาะ วัดบางขันเฮาน่ะ มันมีหลังหนึ่งบ่
หลังหนึ่งบ่ค่อยเข้า เข้ามาบ่ได้บ่จัก
มันพีบ่
โอ้โห กับปูนแต่งามครับ
โอ้กระปูหลายอยู่ นี่ก็มีนี่ห้างนี่สองหูสามหู
ครับเอาขวดออกให้เป็นแปลนครับพี่น้อง ไว้เพิ่นว่าเขาง่ายๆ หูกันหลายไปเลยโอ้โหมันตะกบครับ งามครับพี่
บ่
แต่หูมันงาม
เป็นแปลนบ่
หูกับปูงามงามพี่น้อง
นี่เด้นี่อยู่ใกล้ๆเธอนี่
นี่เขาข้าวอยู่นะ ครับ
นี่ใกล้ๆเธอเธอก็มีหูปู
หลาย
ขึ้นมาห่างสิมา ก็ได้แต่หือขาขึ้น
เปียกเบิด ตอนนี้ผมครับ เราเสร็จแล้วกำลังที กลับไปเถียงพี่ออกครับพี่น้อง ครับแม่ครับว่าจักรยานขึ้นซาเล้ง ครับก็สิเด พอดีมึงเหียนพอดี ครับเพิ่นปั่นจักรยานมาครับมื้อเช้า
ตาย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  รถคู่ใจ
ไปครับไป กลับบ้านเรา รักรออยู่ แม่ละ มอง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  ได้ได้ไป
แลนหลับเลย
ว้า ได้ปะ
ตาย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 โหละครับพาไปทั่วทีมทั่วแดน หาได้ยายโอ้ยเดี๋ยว โอ้ย อุ้ยหลงขึ้นแล้วเว้นโอ้ยหลงมันหูจักควบมันขึ้นก่อนแล้วทิศหมีขึ้นไปเจ้าทิศหมี
ไปได้ปะ
เอามาแนวในปีนไก่
ครับ เอาเจ้าญาติแม่ขึ้นรถครับพี่น้อง
มาเลิศ เดี๋ยวค่อยหาแนวมาให้กิน
เอายายไป ครับ
ยังเราโตเราโต
ฮะ
เอามาเลิศถ้าปัญหามันกินอีก
นี่
เออข่อยสิไปเอาอันนั้นแต่มันโทรมา มันโทรมา อาจารย์พาไปอยู่ เอาอันของมาขาย ลูกค้าโทรมาให้ไปหับเอาของ มัดดีๆฮะ เอาจักรยานขึ้นรถซาเล้ง
ครับเจ้าญาติแม่ พูดครับพูดกำลังกองกองมากพี่น้อง
โอ้ย เมียบ้าน เมียเด้อเมีย
แหน่ดอกบักม่วงกับสมาโพดให้พี่น้อง
มันบ่จับดอกนะ
นะ
หลายต้นค่ะคุณนะพี่น้อง
นี่แล้ว น้ำอุ่นเขาอาบน้ำหนาวได้
อ้าว มาคือได้ขึ้นไว้เถอะยาย
ไป
ไปแล้วหมีหมีมาเด้อ ไปขึ้นขึ้นขึ้นเร็วขึ้นเร็ว
ไอ้ยายนั่งยิงเจ้า
นั่งลงนั่งลง
มีดิ
นี่คือรถมี
เออนั่งหันละนั่งหันละมันจะบ่ตกนั่งหันละ
ไปลงขึ้นรถ
อีลงมาไม่เอา
ไปลงลงขึ้นได้แล้ว
นอนหน้าน้ำมันใจออก
เด้อเดี๋ยวตีนออกจากมันเอาไปแล้ว
มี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 
ไป ไปนี่
ขึ้นไปห้ามขึ้นไปมี
ดังมันก็แห้งๆว่าสบาย
โหมันเย็นอยู่บ่จ้าเบิ่งโหมันกับมันบ่สบายมันจะโหเย็น
บ่สบายอยู่เดียว
เออบอกนาเต้งไม่ฉีดยา
ครับ เมื่อพี่น้อง
ท่านจับได้สิไข่
เออกระจับได้อยู่นี่ดิ
กระจับได้ล่ะ
ไปครับพี่น้องกลับไปยามมึงไปว่ากี่หมานบ่ ครับ ว้ายเย็นจ่อยๆ คำว่าเย็นนี่ครับพี่น้องโอ้ยเย็นเนี่ย ครับ
คือ
มีอยู่บ่หลายเลยครับพี่น้องก็พอได้อยู่ อุ้ยหลังนี่พี่น้อง ครับเดี๋ยวว่าที่เอาให้เบิ่ง ครับ หลังนี้ถือว่าอันนั้นหลายอยู่ นี่หลายครับ กองพี่น้องพี่น้องเดี๋ยวว่ามีงูนะครับโอ้ยครับเดี๋ยวเอาไล่งูกัน อุ้ย ครับหลายครับ
ได้ปะ
โอ้งูอีกแล้วครับพี่น้อง
คือหมานแท้
ครับ โอ้ยครับอีกตัวหนึ่ง
ไม่เฮาอยู่ไสละบัดนี้ แต่ฟองงูสอง
ครับบางคันเอาออกไปตัวหนึ่งมันไหลที โอ้ย เฮ้ยนักขี่กระเดียมก็ตีจับก็ดี <laughs> โอ้ยมาหมันงู
ใส่ถุงมือใครเนาะ ใส่ถุงมือจับเพิ่น
ฮะ น้ำหมออะไรเนาะ
ตัวใหญ่บ่
ไปหยิบ ไปกัน
ปุ่นใหม่อยู่พุ่น
งูป่า อันกุ้งก็หลายครับแต่ว่าผมบอกกินดอกผมส่งโอ้โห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  ไปขุดครับออกไปแล้ว ไปลงไป ปาดกุ้งก็หลายครับ
กันนะ
คุณละหลังนี่ก็ถือหลาย ครับมีแต่หลังแหลกบ่ปานใดครับพี่น้อง
หลาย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  งูตี
โอ้ยบ่ถือเลยหลังนี้ อยู่แต่แจง
มันติดกันหมดเลย
บ่มันตั้งอยู่อะไร แต่ว่าซ้ำได้กินได้กินนี่ดอก หลังนี่ไหล
หลังนี่ถือบ่
คือว่าไข่ หลังน่ะบ่วันไหนครับพี่น้อง
ผู้ใดสีมันจะใส่ มีเอบ่
อู้หลังนี่ก็ไหล ถือว่าไหลครับ
ได้อยู่ได้อยู่
ครับที่เอาพอได้กินครับพี่น้อง นะครับ ว้าย มาครับ ไปเบิ่งด้วยกันว่าไม่น้อยหลายปานไหน มาครับ เดี๋ยวถ่ายเบิ่งด้วยกันพี่น้องว่าสิได้หลายปานใดเดี๋ยวบ่าวสิไขให้เบิ่ง ซ้ำมื้อน่ะบ่
จอด
ครับละ ครับหลังแรกครับบ่โอ้ยครับละพี่น้อง ครับหลังเดียวครับ มึงในหลังแรกนี่ อุ้ยครับ ครับหลังนี้บ่ค่อยมีพี่น้องมีอยู่สองกับตัว
หลังใดที่ว่าบ่ได้เบิ่ง หลังนี้
บ่ มีสองหลังบ่ปานใด
ลัก บ่ปานใดน่ะบ่
หลังนี้ก็ถือว่าไข่อยู่ครับ ถือว่าโอเคพี่ละในวันที่ก็ดี อุ้ย
ใส่เองโอเคเวอร์
คุณละ ถือว่าหลายไข่ ครับก็สามหลังนะครับพี่น้องนี่ในหลายเติบแล้วเด้อนี่
หลังนี้ก็เคบ่
ครับ ไข่กูหลังครับผม
แมงกะเต่าน้ำสองตัว
มุ้ยถือว่าไข่อยู่ ซ้ำกินนี่ ครับพอได้กินนี่ครับพี่น้องซ้ำกิน หลังเดียวก็ก่อยได้ พอดีระบ้าวก็สิเอาไปก่อยก่อน ไปเฮ็ดงานครับ
ทำ
เรื่องก็สิพวกใหญ่แล้ว ให้เจ้าของน้องเนี่ย <laughs> ของก็เอาพ่อแม่กินครับแบ่งกัน เอาบ่าวก็สิได้เปลี่ยนงานนี่ครับมื้อนี้ ป๊าดล่ะเย้อ๋อหลังนี้ล่ะมึงเนี่ย
แข่งเบิ่งแข่งเบิ่ง
โอ้ย
โอ
บ่หน่อยเด้อหลังนะโอ้ย
้แค่ลงมาก็ได้แข่งดูป๊าด
พี่ ครับหมูครับ
ป๊า ด
บาดอกหยอกเลยพี่น้อง
เบิ่งค่ะ ลุงเนี่ยอ้วนยั่วอยู่ค่ะ
ครับเหลืออีกสามหลัง <laughs> ครับถือว่าไข่อยู่ ถือว่าโอซาเคครับมื้อนี้ มีแต่หลังไข่ครับพี่น้อง แห้งน้ำก่อนก็แห้งบ่พลาดครับถือว่ากุ้งหลายอยู่น้อง ไปเที่ยวได้ก็บ่ผิดหวัง ครับอันสุดท้ายป๊าดแล้วนี่ก็ถือว่าไข่อยู่ครับ หลายคือกัน ครับคุณพี่น้องนะแต่สวดสวดครับกุ้งสดๆครับถือว่าได้หลายเติบอยู่ครับพี่น้อง ครับถือว่าไข่อยู่ครับพี่น้อง ครับนี่ก้อย มันก้อยมันใหญ่ดอกกินบ่เบิดครับมัน 6-7 คนขนาดที่บ่เบิดก็เป็นก้อยเบิด ครับบ่าวขอบุญขอบคุณเด้อครับอีพลอยแม่ครับเบื่อไอ้ไส้ยิ่งสุขูทุกคนครับที่ยังให้กำลังแรงใจครับบ่าวโตอีสานบ้านเฮาเสมอมาครับพี่น้องครับช่วงนี้ก็บ่ค่อยได้ลงมาไหนครับเพราะว่าบ่าวยังครับยังยากครับไปเฮ็ดงานกับพวกหมู่คนครับพี่น้องก็3-4 มื้อลงเที่ยนึงก็จะเฝ้าทิมเฝ้าปลากันเด้อครับก็ขอบบุญขอบคุณครับผู้ที่ยังให้กำลังแรงใจครับบ่าวโตครับอีสานบ้านเฮาครับคอยกดไลค์กดแชร์ลูกหลานเนี่ยครับเพราะเป็นกำลังแรงใจขอให้พี่น้องบ้าครับอยู่ดีไม่แห้งลำลำเรื่อยๆสุขุทุกคนครับขอบคุณครับ